พี่เห็นคนเล่น1 ล้าน ตอนแบบใกล้จะเที่ยงคืนอะคือทำไมคนเล่นเยอะขนาดนั้นพี่สงสัยมาก พี่ก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะว่า มันเป็นยังไงทำไมคนถึงเล่นเยอะขนาดนี้ไหนดูซิว่า ร้านค้าเขามีอะไรอุ้ยมีกล่อง skin ด้วยเหรอ ต้องใช้แบบ 99 Robux เนอะอุ้ยเราใช้เงินในเกมซื้อได้ด้วยเหรอมีคูณทรงคูณสองมีเจ็ตด้วยเจ็ตสกีโอเช็ดหยิบเบ็ดขึ้นมา แล้วก็กดค้างเพื่อชาร์จคาเบ็ดของคุณ ฟึบ อุ้ย เอาไปใส่ปุ๊บมีสายฟ้าฟาด อุ้ยมีอัตโนมัติด้วย อะไรเนี่ยคลิกรัวๆอ๋อคลิกรัวๆฟึบ เชดโดได้ปลากระพรุน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถึงเราจะต้องกดอัตโนมัติได้นะ เราต้องตกปลา10 รอบไป ใช่ไหม เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โหได้ปลากุ้งทะเล หน้าตาดูยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ เอาไปขายใช่ไหมขาย item ที่ถือครอง โอเค งั้น เอ้ย เราต้องกดขายทั้งหมด กด Q ขายทั้งหมดได้เท่าไหร่ แต่ดูดิ item เรามีอะไร โอ้ เรามีคานเบส เรามีอะไร มีเบสศูนย์ lucky ด้วย <laughs> มีศูนย์ lucky โอ้โห โอ้ไม่มีอะไรเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ กล่องใช่ไหม Robux เท่าไหร่เนี่ย มี Robux เท่าไหร่ อุ้ยมันส่ง gift ซะด้วย เดี๋ยวดูดิ โอ้ย Robux ไม่พออะทำไงดี เดี๋ยวพี่ขอทำการ sell Robux แป๊บนึงนะ
A few moments later.
มาหรูหราหนึ่งกล่อง โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ ไป สุ่มกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย มันสุ่มให้เลยเหรอ ซื้อมาแล้วสุ่มให้เลย โอ้โห อีกนิดเดียวเฉียดดิสโก้เลยเนี่ย ให้ความหวังเราชัดๆ ฮะสวมใส่ได้เลย skin อุ้ย เท่มากเลยทุกคน ว้าว เขาพาเราไปซื้อคันเบ็ดใช่ปะแต่เรามีแล้ว เรามี โอเคมาให้เราซื้อใช่ไหม โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ อันนี้มันคือ skin เฉยๆเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็น skin เฉยๆอะ สภาพ มันเป็น skin เฉยๆเหรอ มันไม่ได้ทำอะไรเลย มันมีแค่ skin ใช่ไหม จะร้องไห้ อันนี้คืออะไร ดูอาหาร โอเค อันนี้ lucky เพิ่มขึ้น อุ้ย อันนี้100 lucky เลยเหรอ โอ้ อู200อีก อุ้ย ทำไมเยอะจังอะ โอ้ เป็นล้านอะทุกคน คืออะไรเนี่ย เอ้ย อันนี้เหรอ เราสามารถใช้ Robux ซื้อได้ไหมโอ้โห2,500เลยเหรอ2,500 Robux ไม่เอาดีกว่า แล้วก็ใส่เหยื่อใช่ไหมโอเคก็ได้อยู่ โอ้ มันใส่ให้เราอัตโนมัติเลยนี่แหว่าเดี๋ยวเขามีบันทึกการอัปเดตด้วยเหรอ อันนี้ปลาใหม่ โอ้ มีปลาใหม่ขยายปลาด้วย คืออะไรขยายแบบพวกปลาที่อยู่ในป่าเหรอ ดวงจันทร์สีแดงเนาะโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวดูปลาแต่ละตัวอุ้ย ทำไมแต่ละตัวมันหน้าหัวทั้งนั้นเลยอะอะไร โอ้เช็ด มันต้องเล่นถึงขนาดไหนเดี๋ยวจะได้ปลาขนาดนั้นดูดิไปตกปลาก่อน โอ้ ตกปลาตกปลา ตรงนี้ตรงนี้อึ๊บ ดูการตกปลานั้น อุ๊ยได้เหรอ ดูการตกปลาก็จะมีสายฟ้าฟาดลง โอ้โหได้ปลานีโม่ ปลาตัวตลก ไปตกต่อตกต่อ ได้เลยอุ้ยได้แล้วอุ้ย กดรัวๆได้ปลาอะไรปลากระพุนนี่แยะ ตีบูทเลยชกมือชกสองเป็นไงล่ะชกสอง คือต้องเล็งด้วยนะ เฮ้ยมาละมาละมาละ ความเร็ว สวยได้อะไรเอ้ยได้ปลาพิกกี้โกบี้ขายทั้งหมด yes ตอนนี้เรามีอยู่200กว่าบาทเกือบเป็น300แล้วป่ะตอนนี้มาไหนเราไปดูเอ้ยบูโชคด้วยไปดู spin ดิ spin เป็นยังไงวะ มีกล่องฮาโลวงด้วยฮาโลวงฮาโลวิน ดีอะไรเนี่ย อุ้ย หนึ่งรอบหนึ่งรอบ99แล้วอุ้ยเรามีเบ็ดมาล่อเราต้องการ65รอบเพื่อการันตี galactic โอ้โหอุ้ยมัน boost เป็นระดับ1เป็นระดับ2ฮะนี่เราสามารถใช้เงินซื้อได้ด้วยแล้วเรามีกับดักด้วยอุ้ยคันเบ็ดฮะ ทำไมมันเท่จริงๆเลยแต่ละอย่างเดี๋ยวไหนลองคุยกับคนนี้ซิเขาบอกว่าคันเบ็ดที่ดีสุดอยู่ที่ไหนซ่อนอยู่ในป่าโบราณเฮ้ยเจอกันแน่ป่าโบราณดูเรือผมอยากไปป่าโบราณครับนี่300ปุ๊บสปาวเลยเรือเกิดแล้วโอเคไปหาเรือกัน ฮึบฮึบ ขับเรือ ไปต่อไปต่อ ป่ามันอยู่ตรงไหนวะ jungle นี่ไงอย่าบอกนะถ้าเราจะไปที่ป่าเนี่ยเราก็ต้องนั่งเรือไปอย่างเดียวอะ ถูกไหมแล้วอีตรงนั้นคืออะไรวะเนี่ย เห็นไหมตรงนั้นอะ คืออะไรวะใช่ไหมเถอะไปเราไป jungle ดีกว่าอุ๊ยตอนนี้พี่ถึงป่า jungle เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะป่าลึกลับใช่ไหมป่าตรงนี้นี่คือป่าโบราณค้นพบตำแหน่งใหม่แล้ว มา เดี๋ยวเราไปหาเบ็ดกันเลย เบ็ด เฮ้ยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อันแน่ เอ้ยมันขึ้นไปได้ด้วยเหรออุ้ยว้าวป่ะเข้าไปอะไรนะ ค้นหาคันโยกเพื่อเปิดวิหาร คันโยกอยู่ตรงไหนแล้วดิ เฮ้ยมันทำทางให้เราแสดงว่าคันโยกไปอยู่แถวนี้แน่เลย คันโยกอยู่ข้างบนหรือเปล่า อุ้ยตรงนั้นอะไรอะ ตรงนั้นคันโยกปะ เอ้ยเหมือนจะใช่เอาได้เฉยเลยฮะ ต้องวางสิ่งของเหรอไม่นะเราต้องเอา อะไรเห็นเพชรอะเครื่องประดิษฐ์เหรอ ประดิษฐ์เพชรเหรอโอ้ย ต้องเอาอะไรมาวางอีกแล้วเนี่ยฮะแล้วจะคราฟได้ยังไงเนี่ยคันเบ็ดมันต้องอยู่ในวิหารนั่นแน่เลยทุกคน พี่อยากได้อะ ไหนดูดิวิหารเขียวนี่เปิดได้เปล่า ทำไมเปิดไม่ได้อะ เออเอาเดี๋ยวเฮ้ยเอาเฮีย มันจุ่มตรงนี้ได้ด้วยวะเร็วเร็วเออ เออกด สวยหุย ได้อะไร 2.7 กิโลตัวเชี่ยเลยเนี่ย อุ้ย ว่ายน้ำไปด้วยเดี๋ยวนะ ตัวนั้นคันโยกหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรไปใส่อีกไหมเนี่ยโอ้โหแน่นอนเลย ต้องการวัตถุโบราณเพชรมันมีรอบเกาะเลยใช่ปะโอ้ยสภาพข้างบนมันจะมีอะไรเนี่ยคือ เอ้ยเจ๊โอ้ตรงนี้ไงที่คราฟหรอแท่นบูชาอ๋อเราต้องเอาของมาใส่อีกแล้วเลย ตาใบเรือเหรอเฮ้ยมันมี quest ขึ้นมาว่าคุยกับชาวประมงลาวาโอ้ว้าวแล้วก็เที่ยวชมภูเขาไฟอ๋อเราต้องไปลาวานั่นเองอันนี้คือบังคับถูกไหมมา เราเอาเรือกลับเลยปูนปูนโอเคตอนนี้ถึงลาวาไปที่เรียบร้อยเราต้องไปคุยกับชาวประมงลาวาเนาะ ต้องเข้าไปดีๆหรือเปล่าโอ้โห อยู่ข้างบนเลย no อันนี้คือปลากลัวหรือเปล่า ปึ๊บฟึบอีจิบจิบโอ้โห จิบจิบ เฮ้ยมาตกตรงนี้ อะไรอ่ะคุณได้รับแกนลาวาโอ้ แกนลาวาไหนวะ อุ้ย30 lucky เอามาทำอะไรเนี่ยอยากไปดูตรงนู้นน่ะมันคืออะไรเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวล่องเรือไปก่อนโหเรือก็ เล็กกระจ้อยร่อยจังเลย กว่าจะขยับได้แต่ละที่ทำไมมันช่างยาวนานคืออะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เกี่ยวปะวะ เดี๋ยวดิ โอ้ยช่างมันเถอะไป เป็นได้เลย เราไปลองดูเกาะตรงนั้นดิคืออะไรนี่เรามาถึงเกาะนี้แล้ว เดี๋ยวดูชี้คืออะไรเฮ้ยอ๋อพายุลมพายุ ตอนนี้พี่ได้เดินทางมายังป่าแห่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกปลากัน เฮ้ยตัวนี้ ดูหน่วงๆ โอเคเฮ้ย งู เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยแล้วติดอะไรอะติดบัฟเงางามเหรอ น่ากลัว พี่ไม่ชอบงูนะ เอ้ยงูอีกแล้วไอ้ชี้เดี๋ยวตรงนี้มีคนมาตกปลาด้วยเหรอแล้วเราสามารถขโมยได้ปะ เฮ้ย ขโมยได้ <laughs> ขโมยได้ด้วย เฮ้ยได้ปลากระดูก อะไรเนี่ยมาตบเล่นๆโอ้ได้ปลากระดูกเฉยเลยเดี๋ยวดูซิปลาที่เราตบได้ โอ้ยไหนไหนไหนนี่เราได้ปลาโกกระดูกโหยังมีแรกว่านี้อีกเอ้ยแรยิ่งกว่าอะไรโอ้โหอันนี้คือที่ยังหาไม่เจอใช่ไหม เยอะจังโอ้โห location ตกปลา ยังหาไม่ครบเลยพี่ท้อแล้วกับการหา quest โอ้โหมันทำยังไงทุกคนใครทำได้แล้วเมนมาบอกหน่อยได้ไหม <laughs> หรือไม่ก็กดไลค์คลิปพี่ก็ได้มาสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละทุกคนเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่า quest ไปทำยังไงถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด sub ด้วย